บทเรียนจากคำอธิษฐานของอากู เข็มทิศนำทางชีวิตคริสเตียน พี่น้องที่รัก คำอธิษฐานของอากูในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 30 ข้อที่ 7-9 เป็นถ้อยคำที่ลึกซึ้ง และให้ข้อคิดอันล้ำค่าสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่สมดุล และสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า คำอธิษฐานนี้สะท้อนถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในธรรมชาติของมนุษย์ และความต้องการพื้นฐานที่แท้จริง ซึ่งหากเรานำมาประยุกต์ใช้ จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางเราไปในทางที่ชอบธรรม ในข้อที่ 7 ข้าพระองค์ขอสองสิ่งจากพระองค์ ขออย่าทรงปฏิเสธที่จะให้ข้าพระองค์ก่อนข้าพระองค์ตาย ข้อที่ 8 ขอให้ความมุสาและความเท็จไกลจากข้าพระองค์ ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ขอเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่พอดีแก่ข้าพระองค์ ข้อที่ 9 เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเล่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจน และขโมย และกระทำให้พระนามพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นมลทิน มาร่วมศึกษาสองคำขออันสำคัญของอากู อากูเริ่มต้นด้วยการทูลขอสองสิ่งจากพระเจ้าก่อนที่เขาจะตาย ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 30 ข้อที่ 8 ขอให้ความมุสาและความเท็จไกลจากข้าพระองค์ ใจความสำคัญ การพูดความจริงเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งกับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ในฐานะคริสเตียน เราถูกเรียกให้เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ในวาจา เพื่อสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความจริง การพูดเท็จนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจ ความแตกแยก และเป็นการบิดเบือนความจริงของพระเจ้า การประยุกต์ใช้ เราควรอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเราให้หลีกเลี่ยงการพูดเท็จในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการพูดเกินจริง การโกหกเล็กๆ น้อยๆ หรือการบิดเบือนความจริงเพื่อประโยชน์ส่วนตัว พระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 37 จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอ คำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 30 ข้อ 8 ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ ความสำคัญ อากูเข้าใจถึงอันตรายที่แฝงอยู่ในทั้งความยากจนและความร่ำรวยสุดขีด เขาทราบดีว่าความยากจนสามารถนำไปสู่การขโมยและการลบหลู่พระนามของพระเจ้า ในขณะที่ความร่ำรวยอาจทำให้เขาหยิ่งผยองและลืมพระเจ้า สิ่งที่เขาต้องการคือ ความพอดีที่จะช่วยให้เขารักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อย่างมั่นคง การประยุกต์ใช้ นี่เป็นคำอธิษฐานที่ท้าทายความคิดเรื่องความร่ำรวยที่หลายคนใฝ่ฝัน อากูสอนให้เราแสวงหาความพอเพียง และการพึ่งพาพระเจ้า ไม่ใช่ความร่ำรวยที่อาจทำให้เราห่างไกลจากพระองค์ หรือความยากจนที่อาจทำให้เราทำบาป เราควรอธิษฐานขอสติปัญญาในการจัดการทรัพยากรที่พระเจ้าประทานให้ ไม่ว่าเราจะมีมากหรือน้อย ให้เราพอใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ และวางใจในพระองค์เสมอ ดูในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 5 ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย มาดูเหตุผลเบื้องหลังคำขอ อากูให้เหตุผลลึกซึ้งแก่คำอธิษฐานข้อที่2ของเขา ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 30 ข้อ 9 เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์ แล้วพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเล่า การประยุกต์ใช้ เมื่อเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการ เราอาจตกอยู่ในกับดักของการพึ่งพาตนเอง และลืมไปว่าทุกสิ่งที่เรามีมาจากพระเจ้า ความร่ำรวยสามารถสร้างความหยิ่งผยอง และทำให้เราคิดว่าเราไม่ต้องการพระเจ้าอีกต่อไป นี่เป็นคำเตือนให้เราถ่อมใจอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จเพียงใด ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 30 ข้อ 9 เกรงว่าข้าพระองค์จะยากจน และขโมย และกระทำให้พระนามพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นมลทิน การประยุกต์ใช้ ในทางกลับกัน ความยากจนสุดขีดก็เป็นภัยได้เช่นกัน ความสิ้นหวังอาจผลักดันให้คนทำสิ่งบาปได้ เช่นการขโมย ซึ่งนอกจากจะเป็นการละเมิดพระบัญญัติแล้ว ยังเป็นการทำให้พระนามของพระเจ้าเสื่อมเสียด้วย อากูตระหนักดีว่า สภาพแวดล้อมทางวัตถุสามารถส่งผลต่อจิตวิญญาณได้ พี่น้องที่รัก ข้อคิดสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียน คำอธิษฐานของอากูสอนให้เราแสวงหาความพอดีและสมดุลในชีวิต ไม่ใช่การไล่ตามความร่ำรวยอย่างไม่ลืมหูลืมตา หรือยอมจำนนต่อความยากจนจนกระทั่งทำบาป สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญคือ 1. ความซื่อสัตย์สุจริต ขอให้คำพูดของเราเป็นที่น่าเชื่อถือ และสะท้อนถึงความจริงของพระเจ้า 2. การพึ่งพาพระเจ้า เอาเป็นว่าไม่ว่าเราเองจะอยู่ในสถานการณ์ใด ให้เราตระหนักเสมอว่าเราพึ่งพาพระเจ้าในทุกสิ่ง 3. ความพอเพียง คริสเตียนต้องเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ และไม่ให้ความร่ำรวยหรือความขาดแคลนมาควบคุมจิตใจของเรา 4. การถ่อมใจเราต้องระวังรักษาน้ำใจที่ถ่อมลง ไม่หลงระเริงเมื่อมีมาก และไม่ท้อแท้เมื่อมีน้อย พี่น้องที่รัก ในฐานะคริสเตียน เราถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า คำอธิษฐานของอากูเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่า การดำเนินชีวิตที่สมดุลทางวัตถุและจิตวิญญาณ ต่างหากที่จะช่วยให้เราสามารถรักษาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระเจ้าได้อย่างยั่งยืน และเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในโลกนี้ อาเมนนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ ขอฝากงานพันธกิจ Holy Zone ไว้ในคำอธิษฐานของพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ